คนแรกที่ชักชวนให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเล่นการเมือง คือนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แต่พันตำรวจโททักษิณปฏิเสธเพราะคุณหญิงพจมานภริยาขอร้องอยากให้ช่วยดูแลธุรกิจให้มั่นคงก่อน ต่อมาไม่นานพลตรีจำลองศรีเมืองหรือมหาห้าขันหัวหน้าพรรคพลังธรรมเดินทางไปเทียบเชิญด้วยตัวเองทำให้พันตำรวจโททักษิณเข้าร่วมงานกับพรรคพลังธรรมโดยยกเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้นั่ง พันตำรวจโททักษิณตัดสินใจรับตำแหน่งดังกล่าวเพราะมองว่าเป็นงานที่ท้าทายความสามารถ อีกทั้งตัวเองเป็นคนที่ชอบและถนัดการเจรจาโดยเฉพาะการเจรจาระหว่างประเทศ จากนั้นได้ขึ้นกุมบังเหียนเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมแทนพลตรีจำลองที่เริ่มสับขาเบื่อ พันตำรวจโททักษิณพยายามกู้ภาพลักษณ์ของพรรคพลังธรรมอยู่พักใหญ่ แต่โดยองค์ประกอบหลายอย่างรวมทั้งบุคลิกของพรรคพลังธรรมไม่ตรงกับแนวคิดของตัวเองสักเท่าไหร่ สุดท้ายจึงตัดสินใจสละเรือพลังธรรมแล้วหันไประดมทีมงานจากทุกสาขาอาชีพตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเองในนามพรรคไทยรักไทย อลังการงานสร้างแล้วกระโจนเข้าสู่สนามเลือกตั้งใหญ่อย่างเต็มรูปแบบ ด้วยนโยบายที่โดดเด่นบุคลากรที่สมองเป็นเลิศบวกกับรูปแบบการหาเสียงที่โดนใจ ไทยรักไทยเข้าวินชนะคู่แข่งอย่างพรรคประชาธิปัตย์ขาดลอย พันตำรวจโททักษิณขึ้นแท่นผู้นำ
เลยใช้เวลาไป สี่สิบห้านาที
นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทย
เลยมาเมยาไปหน่อย ความเต็มใจใกล้ป้าคนนี้ผมดีใจ
ท่ามกลางการคาดหวังว่า
เต็มใจใกล้ป้ากันบอก
เจ้าของฉายาอัศวินคลื่นลูกที่สามคนนี้จะเข้ามาแก้วิกฤตประเทศที่หมักหมมมานานให้ลุล่วงไปได้เสียทีพันตำรวจโททักษิณและทีมงานคณะรัฐมนตรีทำได้โดยเฉพาะการปลดหนี้
ผมกู้แล้วผมเนี้ย
ไอ เอ็ม เอฟ ที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นสร้างเอาไว้ได้หมดก่อนกำหนดอย่างไม่น่าเชื่อ พันตำรวจโททักษิณสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่บริหารประเทศครบวาระสี่ปี สร้างความอิจฉาตาร้อนให้กับฝ่ายตรงกันข้าม ต่อเนื่องกับพันตำรวจโททักษิณได้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยหน้าใหม่อีกครั้งด้วยการชนะการเลือกตั้งอย่างมโหฬารตั้งรัฐบาลด้วยพรรคไทยรักไทยเพียงพรรคเดียวมีสิทธิ์บริหารประเทศต่อเนื่องอีกสี่ปี เมื่อมีคนรักย่อมมีคนจ้องทำลาย มีคนได้ประโยชน์ก็ย่อมมีคนเสียประโยชน์เป็นธรรมดา กลุ่มที่เสียประโยชน์จากนโยบายรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณเริ่มก่อตัวเพื่อสกัดกั้นนายกรัฐมนตรีขวัญใจคนรากหญ้าคนนี้โดยเฉพาะกลุ่มอำมาตย์หรือกลุ่มอำนาจเก่าเริ่มวางแผนสกัดดาวรุ่งทุกวิถีทาง กระทั่งได้ข้อสรุปร่วมกันว่าจะต้องทำให้คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่มีแผ่นดินอยู่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะคมช.นำโดยบิ๊กบังพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมสิทธิ์ของพันตำรวจโททักษิณ ปฏิบัติการเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ทำการรัฐประหารโค่นอำนาจในขณะที่พันตำรวจโททักษิณกำลังอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สหประชาชาติ พันตำรวจโททักษิณไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนที่ตัวเองตั้งขึ้นเป็นผบ.ทบ.จะทำกันได้ขนาดนี้ ไม่เคยคิดว่าการเมืองไทยจะเลวร้ายขนาดนี้ เมื่อไม่คาดคิดมาก่อนจึงทำให้ตั้งหลักรับมือไม่ทัน สุดท้ายก็เสร็จกระบวนการลับลวงพรางสูญสิ้นอำนาจ มิหนำซ้ำยังถูกตามไล่ล่าจนต้องหนีไปสุดขอบฟ้า แต่ด้วยนิสัยเลือดนักสู้พันตำรวจโททักษิณพยายามทุกทางเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเองไม่ว่าตัวเองจะต้องร่อนเร่อยู่ต่างประเทศกับความเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนกับการกระทำของเหล่าขุนเขาทะมึนดำที่ยังเสียดเมฆอยู่เรียงรายและต่างเปิดหน้าเปิดตาปรากฏโฉมออกมาให้สาธารณชนเห็นกันเกือบหมดแล้ว แน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบเพราะรัฐบาลแค่ชนะศึกแต่ยังไม่ชนะสงคราม ปุจฉาที่ว่าห้าปีทำไมคนไทยไม่ลืมคนชื่อทักษิณชินวัตรอาจเป็นประเด็นที่ฟันธงยาก ยิ่งให้คนเสื้อแดงกับคนเสื้อเหลืองไขปัญหาจากปุจฉานี้ วิสัชนาคงจะฟ้ากับเหว แต่ก็เชื่อว่าผู้ที่คิดว่ามีหัวใจเป็นประชาธิปไตยย่อมรับฟังความเห็นต่างอย่างมีสติได้
ท่านทักษิณจับต้องได้นะฮะก็คือเห็นเห็นเลยคือโครงการสามสิบบาท มีประโยชน์มากสมัยก่อนมีเงินอยู่สองร้อยบาทไม่สามารถจะไป โรงพยาบาลได้ ทุกวันนี้มีเงินสองร้อยบาทเรามีเงินเหลือซื้อขนมกลับมาให้ลูกได้นะฮะนี่จับต้องได้โครงการหมู่หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลก็โอเคครับงานโอท็อปก็มีก็มีให้ทำนะฮะน้องๆลูกๆหลานอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ตกงาน นะครับก็มีงานเพิ่มขึ้นมา หนึ่งล้าน ต่อหนึ่งตำบลใช่ไหมฮะ ก็โอเคครับบางคนเงินสองหมื่นที่ได้มาจากจากที่เรากู้ยืมในหมู่บ้านนะครับก็เอาออกมาเป็นทุนทำมาหากินได้ยกตัวอย่างผมครั้งหนึ่งก็เคยใช้ตรงนี้นะครับก็ซึ่งเห็นผล แล้วก็ ท่านทักษิณผมคิดว่าท่านก็ไต่เต้ามาโดยที่ว่าจากท่านที่เคยแบกสับปะรดมาก่อนเคยขายกาแฟมาก่อนซึ่งเป็นขวัญใจของคนรากหญ้าอยู่แล้วไม่ลืมครับ
คิดถึงท่านทักษิณเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งและเป็นคนดีค่ะ ท่านเข้าใจมนุษย์ แล้วก็เข้าใจเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกว่าต้องการอะไร เพราะว่าตอนที่ท่านมาเป็นรัฐบาลเนี่ย ท่านได้ให้โอกาสคนชนบท ได้รับกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็มีงานโอท็อป งานโอท็อปนี่เป็นการที่ให้ ชาวบ้านเนี่ยค่ะ ได้ทำอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนา แล้วพอมีรายได้พิเศษตรงทำโอท็อปเนี่ยก็ทำให้มีรายได้เข้าครอบครัว และอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเคยได้รับโอกาสจาก การกู้ออมสิน เพราะว่าการกู้ออมสินเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่มีเงินให้ลูกเนี่ยหนึ่งก้อน แล้วแต่ว่าใครเนี่ยเอาเงินไปแล้วจะไปทำทุน ซึ่งตอนตอนนั้นเนี่ยดิฉันได้โอกาสนี้มา เพราะว่าได้กู้ออมสินมาเนี่ยเริ่มต้นจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยเอาไปทำธุรกิจเล็กๆ จนทุกวันนี้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นนะปัจจุบันนี้ทำให้ดิฉันเนี่ยมีร้านค้าย่อมๆอยู่ร้านหนึ่งและสามารถเอาตรงนั้นส่งให้ลูกเรียนหนังสือได้ค่ะ
นี่คือความรู้สึกเบื้องต้นของประชาชนที่สะท้อนให้เห็นว่า นโยบายหรือผลงานของพันตำรวจโททักษิณอย่างเช่นนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค นโยบายกองทุนหมู่บ้าน และนโยบายการพัฒนาสินค้าโอท็อปของไทยจับต้องได้ และเป็นที่ยอมรับของประชาชน การปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักหน่วง ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ประชาชนพอใจ เพราะที่ผ่านมาในอดีตปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหลักที่กัดกร่อนทำร้ายเยาวชนและสังคมไทยอย่างรุนแรง และยากที่จะขจัดให้ลดลงหรือหมดไปได้
ในกรณีที่ผมยัง รักคุณทักษิณอยู่ แต่ไม่ใช่หมายความว่าผมเชียร์ทักษิณทุกเรื่อง แต่ในกรณีที่ผมชอบมากที่สุดในกรณีการปราบยาเสพติดเท่านั้น จะเป็นของเขตกทมก็ดีต่างจังหวัดภาคเหนือหรือภาคใต้ และในกรณีที่ข้าราชการไม่ว่าหน่วยไหนก็แล้ว แต่ที่ ทำการค้าขายยาเสพติดนำยาเข้าในเมือง มาให้ประชาชนเสพติดไม่ว่าสถานที่ใดก็แล้วแต่ ท่านคนนี้ได้เข้ามาปราบปรามเป็นกิจจลักษณะไม่ว่าจะมีใครใหญ่ที่ไหน หรือมีคนมีเส้นมีสายอะไรท่านก็ปราบ ผมเลยชอบบริเวณนี้มากกว่าเพื่ออนาคตของลูกหลานจะได้มีอนาคตที่ดีครับ
คราวนี้ลองมาฟังผู้ที่ประกอบอาชีพธรรมดาทั่วไปบ้างว่าพวกเขาคิดอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผม แม่ค้าส้มตำ แม่ค้าร้านดอกไม้ หรือแม้กระทั่งข้าราชการบำนาญ
ถ้ารุ่นทักษิณนี่เศรษฐกิจดี ครับ คนก็มาเสริมสวยกัน ครับ ครับครับเรื่องเศรษฐกิจครับ ครับ ลูกค้าเยอะขึ้น ครับตอนนี้ก็เงียบ
จำได้เพราะว่า เพราะว่าท่านเป็นนายกในดวงใจตลอด ค่ะ ค่ะ คนอื่นมีให้เลือกแต่ คือท่าน ไม่ลืมค่ะเพราะท่านเป็นคนดี เพราะท่านทำให้บ้านเมืองดีแล้วมีเศรษฐกิจดีทุกอย่างคือเหมือนแต่ก่อนน่ะ จะมีโรงงานแล้วก็